Of Italy
ใช่ครับผมวันนี้มาร่วมงาน Celebrate the Best Celebrate the Best of Italy ครับผม Presented by Shopee X กับ ไอ ที เอ ครับ
อ่า
เป็นไงบ้าง
ความชื่นชอบ
กับกับกิจกรรมวันนี้
อิตาลี
นักข่าวคุยกันเองไม่ไม่สนใจเอ่อ
กับ
คนที่ยืนตรงนี้เลย
กับกิจกรรมวันนี้ได้ทำอาหารด้วยเออ
ครับผมวันนี้ก็มาออกงานกับแจ็คกี้ชาคลีน
เหมือน
มุนช์ ครับผมแล้วก็เชฟภูครับผมจาก MasterChef นะครับผมซึ่งซึ่งงานนี้เนี่ยมันเป็นพิเศษมากๆ เพราะว่าทางสถานเอกอัครเอกอัครราชทูตอิตาลีร่วมกับ ไอ ที เอ แล้วก็ Shopee เขาจัดขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นการรวม Product ของอิตาลีครับผม
อืม
Made in Italy แท้ๆเลยนะฮะซึ่งมีกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบ หกพันแปดร้อย รายการมาร่วมทำมาร่วมทำแคมเปญกับทาง Shopee ครับผมซึ่งตอนเนี้ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่สามารถกดเข้าไปเก็บโค้ดกันได้เลย เก็บโค้ดกันได้แล้ว search ว่า ไอ ที เอ ก็ได้ search ว่า Best of Italy ก็ได้ลองเข้าไปดูนะผมต้องรีบเก็บนะโค้ดหมดแล้วเมื่อกี้ผมกดไปหมดแล้ว
นี่
หมดแล้ว
เราเรา
แต่เขาจะเติมเรื่อยๆเขาเติมเรื่อยๆ
เราเราเล็งอะไรไว้เล็งอะไรไว้
เมื่อกี้เอาจริงๆเชื่อไหมก่อนเข้าก่อนผมออกไปบนเวทีอ่ะผมเสียไป สองพัน กว่าบาท
อืม
อ๋อซื้อของอิตาลีนี่แหละ
ซื้อของสแกนไปแล้ว ซื้อแบบเพราะว่านอกจากพวกเอ่อวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับผมพวกแบบเอ่อทรัฟเฟิลน้ำมันมะกอกหรืออะไรต่างๆก็ยังมีแบบพวกสินค้าที่เป็นแฟชั่นด้วยสินค้าแบบแม่และเด็กด้วยมีสินค้าเยอะมากนอกจากอาหารครับผมแต่วันเนี้ยที่ที่ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีอะคือร่วมทำอาหารกับเชฟกับแจ็คกี้
เออ
อืมฝากฝากจ้าฝากอะไรจ๋าฝากจ้า
ฝากเลยจ้าแคมเปญดีๆแบบนี้จ้า
ครับผม ก็งาน Celebrate Celebrate the Best of Italy Presented by Shopee X ไอ
เอาเหรอ
ที เอ นะครับผมก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผมเอ้ยหนึ่งตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง ตุลานี้ครับผมวันวันอาทิตย์นี้ฮะซึ่งจริงๆแล้วปกติเราช้อปปิ้งกันใน
อ่า
Shopee อะเนาะเราก็จะเห็นแค่รูปไงแต่ว่าถ้ามาที่ Central World นะครับผมชั้นชั้น G เนี่ยก็จะมีแบบสินค้าให้เราได้ได้เห็นจริงได้ชั้นชั้นนี้ชั้น G หรือชั้นหนึ่ง
ชั้นจี ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง Central World นะครับผมชั้นหนึ่ง Central World นะครับผมก็เราจะได้มาดูของจริงด้วยได้แบบดมได้ชิมได้เห็นของจริง
อ่า
แล้วก็ช้อปปิ้งได้โดยที่แบบแค่สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ช็อปไม่ต้องหิ้วกลับบ้านของไปส่งหน้าบ้าน
อ่าพูดถึงเรื่องอาหารเลยกำลังอินเลยช่วงนี้
อ๋อ อ้าวของเรา
กำลังอิน
กินมานานแล้วทำอาหาร
อื้อหือล่าสุดแบบหวานมากไง
หวานมากทริป
เออ
ใส่น้ำตาลเยอะไปหรือเปล่า
เขา เขาผัดทุกวันทำอะไรอ่ะ
ใส่น้ำตาลไปเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อที่บ้านโบเหรอ
เอ
เออ
อเนี่ยเราเนี่ย
ก็ถามมาตรงทำไมถามตรงๆไม่ได้เหรอถามตรงๆไม่ได้ถามมาเลย
เอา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 หน่อยอ่าได้ได้ได้ อ่ะ
อ่าอ่า
อ่าล่าสุดไปทำอาหารให้เขาทำอะไรทำอะไรยังไงยังไงบ้างอ่ะไหนเล่า
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ไปทำให้หรอกโบก็คือเรียกว่าลง story อวยนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็เวลาไปทำให้คือเราอ่ะแค่เหมือนไม่ได้เจอน้องไปมิลานมาเนาะโดเช่กับบาน่าสวยมากนะแล้วก็
อ่า
มันก็
อิตาลีเหมือนกันเลยเนาะ
อยู่ก็อยู่ก็อวย
เออไปอิตาลีด้วยน้องไปอิตาลีมา
เออ เออ
น้องไปอิตาลีมา
อยู่ก็อวย
วันนี้ผมเลยได้ไปออกงานอิตาลี
เออ ขอบคุณน้องยัง
ขอบคุณน้องเรียก
ขอบคุณค่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เออ ตัดตัด
แต่คือน้องเพิ่งกลับมาแล้วแบบเราเหมือนผมก็ละครหนักน้องก็ละครหนัก ก็เลยไม่ได้มันดูดูคิวแล้วอ่ะอีกนานกว่าจะไม่ได้เจออะไรเงี้ยวันนั้นพอดีว่าน้องมีงานบ่ายแล้วแล้วเราว่าง ก็เลยแวะไปหาที่บ้านก่อนไปเจอหน้าที่บ้านก่อนช่วงก่อนน้องออกจากบ้านอะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่าแม่เขาแม่เขายังไม่ได้อาบน้ำแม่โบทำอาหารทำข้าวผัดอยู่เลยไม่ได้อาบน้ำก็เลยบอกว่าให้เล็กอ่ะ ทอดปลาสลิดให้หน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เลยเข้าครัวไปทำให้เพราะเราก็ทำเป็น
ก็เลยเป็นปลาสลิด
ก็แบบปลาสลิด
ก็เลยเป็นข้าวผัดกับปลาสลิด
อ๋อ ให้โบทาน
ให้ผมได้ครับ
เขาเขาว่าไงบ้างอร่อยไหม
แม่แม่แม่ทำให้ผม
เขาชมว่าไงเล็ก
เขาว่าอร่อยไหมเขาชมไหมว่าอร่อย
ปลาสลิดที่เราทอด
คือด้วยความที่ปลาสลิดอ่ะมันก็ไม่ต้องปรุงรสอะไรเนาะมันก็แค่เอาไปลงน้ำมันทอด
แล้วก็ทอด
ให้สีเหลืองกรอบน่ารับประทาน
เออ
อ่า
แล้วก็เอาขึ้น หั่นแค่นั้น
ใส่ใจเปล่าใส่ใจลงไปด้วยหรือเปล่า
อืม
เราก็ตั้งใจทำให้มันไม่ไหม้
เอ้า
ไม่ไม่หรือไม่ไม่
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ไหม้ นั่นแหละแค่นั้น คือจริงๆก็มีบ้างครับผมแต่ว่าด้วย ความที่เล็กจะไม่ค่อยทำใส่กล่องหรือเอาไปให้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เวลาไปแบบไปที่บ้านหรือไปบ้านเพื่อนแล้วเราทำอาหารเราจะชอบทำอาหารกันน้องก็ได้กินพร้อมกับเพื่อนๆ
เมนูไหนที่เขาแบบว่าเฮ้ยทำให้ฉันแบบชอบจังเลยอร่อย
ก็มีมีสเต็กอันหนึ่งแล้วก็เมนูอื่นก็จะมีพวกเอ่อ แป้งแป้งแบบสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย
คือทำปุ๊บทำ
อิตาลี
จะเรียก
เนี่ยวันนี้ก็เลยต้องช้อปปิ้ง
อิตาลี
ที่งานนี้ซะหน่อย
คือทำทีไรปุ๊บ ได้ใจโบไปเลย
เออ
เขาก็กินกับสองคำ
อ้าว
แล้วเรา
อ้าว
น้องกินน้อย
อ๋อ
น้อยใจไหม
โอ้
ฝีมือน้องเหรอ
การแสดง
เป็นคำถามหาหาหางานให้มากเลยเนี่ยเคยเคย
หา หาเหตุเหรอ เออ แล้วมันอร่อย
เคยเคยนะแต่น้องก็ทำเมนูง่าย
เออ
มาม่า
เหรอ
ต้มมาม่า
ยำ อะไรวะเออโอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่แล้วเราน้อยใจไหมเวลาเขากินเราเราตั้งใจทำแต่เขากินน้อยอย่างเงี้ยน้อยใจป่ะแบบเฮ้ยแบบมีป่ะ
ๆเขากินน้อยเพราะเขาอิ่ม
อ๋อ
กินน้อยดีแล้วเพราะว่าน้องน้องก็
หาเหตุหาเรื่อง หาเรื่องอะ
ด้านนี้มีอะไรถามไหมฮะ
ก็มาก็มาก่อนก็มาก่อน
เอากลับมาก่อน เอาต่อต่อ
แต่เออแต่เขาก็กินน้อยก็ดูแลเขาด้วยใช่ไหมล่ะ
เอาด้านนั้นไปเลย
คือเราก็อยากให้เขากินอะไรอร่อยๆแหละแต่ว่าก็คือด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆเขาก็กินเยอะมากไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพราะว่ารักษาหุ่นอย่างเดียวแต่ว่า
เออ
หลายๆอย่างน้องเขาก็แพ้อะไรเงี้ยพวกขนมปังพวกชีสอะไรก็แพ้
โอ้ยอย่างนี้ก็อาหารของโบเล็กก็ต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหม
คือกินได้นิดหน่อยฮะแต่ว่าก็ก็คืออย่างที่บอกก็คือจะกินน้องก็รู้ตัวเองว่าจะกินนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผื่นขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็ทำงานลำบาก
เอ้า รู้รู้ว่าแพ้แต่เราก็ยังทำให้เขากินเงี้ยเหรอ
ผมกินนิดเดียว
โอ้
ไม่ใช่หมายถึงเวลาเวลาไปกินข้างนอกเวลาไปกินข้างนอก
อ๋อ
ด้านนี้ไม่มีอะไรถามเลย
กินให้รู้รส
แป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ทำไมตั้งใจฟังจังเลยอ่ะ
ด้านนี้ถามคำถามหางานให้มากเลย
เดี๋ยวมาทางนี้ต้องเดี๋ยวมาทางนี้
อ่ะคุณแม่โบคุณแม่โบได้ได้ทานบ้างไหมคะฝีมือเรา
เคยครับเคยเคย
คุณแม่บอกว่า
แม่ก็แม่แม่โบเขา ค่อนข้างรักษาน้ำใจอยู่แล้ว ก็เลยแม่ก็ตอบว่าอร่อย
เออ
นอก
ทางเยียงอ่ะ
นอกจากอันนี้ก็คือเขาลือกันว่าเราไปซุ่มแบบแลกแหวนกันแล้ว มั่นกันแล้วเออ
เออ มันเงียบอย่างเงี้ยเล็ก
มันเงียบจริงปะเนี่ย
ซุ่มแล้วมั่นเงียบแล้ว
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
เขา
เอามือออกมา
อ๋อนี่จะเอาจะเอาประเด็นนี้ออกมาพูดจริง
เอาประเด็นนี้ใช่เอามามา
อ่าไหนไหน โชว์
เดี๋ยวนี้เขาเต้าข่าวกันง่ายมากเลย
โอ้ยถ่ายแล้ว
หันไปคุยกัน สามสี่ คนแล้วก็เอานี้แหละ
ไม่เธอเธอซุกไว้ทำไมอ่ะ
ยังไงยังไงเอาเอาเรื่องแหวนเป็นยัง
อะไรนะ
อ่าโอเค
ไง
ใคร
เขาให้แหวนเราไง
ให้แหวนแลกแหวน
อ๋อวันของขวัญวันเกิดมันเป็นแบบไม่ได้ก็ไม่เชิงแหวนแทนใจอะไรแต่ว่าก็เป็นน้องเขารู้ว่าเราชอบ accessory อะไรแบบนี้ก็ซื้อให้เป็นใส่ใส่เป็น
เออ
accessory แล้วมีคุณค่าหน่อยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันก็เป็นของขวัญที่มีมูลค่า ไม่ใช่ของที่แบบ
นี่
เออมันคือของที่มีมูลค่าไปเรื่อยๆอ่ะเนาะแหวนเป็นเป็นทองคำขาวอะไรเงี้ยเป็นพลอยอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีคุณค่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อืม
มีคุณค่าทางจิตใจ
มูล
ใจ
มูลค่า
อ่ามูลค่าทางจิตใจหนึ่งแล้วมีมูลค่าทางไอ้นี้ด้วยเผื่อว่าวันหนึ่งเรา
เออ
อ่าเป็นการลงทุนในอนาคต
ลำบาก ก็ จำนำอะไรเงี้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอ้า
หมายถึงมันมีมูลค่าไงมันมีมูลค่าด้วยมี
เออ
อ่า
มูลค่าคุณค่าทางจิตใจมีมากๆอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่ามูลค่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ใส่นิ้วไหน
ใส่นิ้วไหนอ่ะ
ตอนแรกอ่ะซื้อมาใส่นิ้วนางข้างขวา
เออ
คือนิ้วผมอ่ะมือสองข้างไม่เท่ากัน
เออ
น้องก็ไปแอบถามมาไปแอบถามเพื่อนนู่นนี่อะไรมาก็ใส่มานิ้วนางข้างขวาแล้วทีนี้ มันเกิด มีด้วยความงานมันเร่งนิดนึงก็เลยมีปัญหาแก้งานนิดนึงก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปใส่นิ้วก้อยแทน
เขาเขาแอบวัดเราไหมนิ้วว่าหรือว่าเขาวัดประจักษ์ไปเลย
คือพวกเราอ่ะมีเพื่อนคนนึงที่เขาทำแบรนด์ เครื่องประดับ
อ่า
เขาก็เลยแบบพวกเราแล้วพวกเราชอบด้วยพวกเราก็ชอบแบบเออมาลองวัดเล่นกันแล้วไอ้เพื่อนคนเนี้ยชอบชอบจดไว้ว่าแต่ละคนเท่าไหร่เพื่อนคนไม่ใช่แค่เล็กกับโบแต่ว่าเพื่อนในกลุ่มด้วย
มี
ก็คือไม่ใช่แบบบ้านเนาะ
เป็นของขวัญวันเกิด
งานในโบสไง
อเล็กค่ะ ในตอนที่เขาไปเซอร์ไพรส์
อืม
นี่ถามง่ายๆแบบนี้ไม่เป็น
ก็นั่นแหละ
ถามตอนที่เขาไปเซอร์ไพรส์วันเกิด
เออ
เป็นยังไง
เขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่นั่งอยู่ข้างๆเลย
อ๋อแล้วก็ยื่นให้อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่บนเครื่องอยู่บนเครื่อง
อ๋อ
เครื่องบินเราอยู่บนเครื่องบินใช่ครับผมก็
อ๋อบนเครื่องบินเซอร์ไพรส์ งั้นคือเซอร์ไพรส์
ใช่ก็ตกใจเหมือนกันเรากำลังนั่งกิน ข้าวอยู่บนเครื่องดูหนังอยู่เลย
เขา
น้องก็แบบยื่นมาให้
ให้คนแรก
เป็นคนแรก
เซอร์ไพรส์
ก็อย่างรัชพรนะอยู่
โมโนฝากถามมาว่าเอาถ้ามีถ้ามีคุณค่าแล้วทำไมไม่ใส่มา
หาไม่สุด
เออ
โมโนฝากถาม
ทำไมวันนี้ไม่ใส่มา
เนี่ย คุณผู้ชมครับ
อ่า
ฝั่งเนี่ยสักแต่ถามแต่ไม่ฟังคำตอบ
อ่า ฝั่งนี้
ผมตอบไปแล้วว่าเอาไปแก้
อ๋อมัน
อ่า
เออ ไม่ฟังอ่ะ
เออไม่ฟังเลย อ๋อพูดในใจตลอด
คุณผู้ชมครับ
เอาคำถามต่อไป
ครับ
เอออ่าอ่า
เอาไว้แก้เอาไว้แก้
แย่ยอม
อะไรให้เอาไปทำซ้ำเหรอ
ไม่ดู
ไม่แหวนแหวนมันมูลค่าเท่ากับกำไรที่เราเคยให้น้องปะ
โอ้ย
อืม
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้เวลาให้ของขวัญกันก็ไม่ได้บอกราคา
อ๋อ
เออมันเราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะก็คือเออมันก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจ
เออ
ออกแบบให้ทำให้อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากเลย
อืม จ้า
อ๋อถึงไม่ต้องให้แหวนก็จองได้
หวานเวอร์ ข้างรัก อาเล็กข้างรักเปล่าเนี่ย
อะไรประกาศแต่งงาน
อ้าวอ้าวอ้าว
เนี่ย ไอ้ฝั่งเนี่ยนะ
เออ
ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มีช่องอะไรบ้างครับเนี่ย
โมโนเลยตัวหลักเลยโน
ไม่ข้างหน้าใช่หมดเลย
ต้องตามด้วย
เออ
ไอ้จอยไอ้จอยจะฝากถามทุกคน
ก็เรียกว่าเป็นวันเกิดที่ดีวันหนึ่งเอ้ยอีกปีหนึ่ง
ใช่ครับมันก็เป็นมันก็เป็น
อ่ะ
คือ คือเล็กเชื่อว่าคุณผู้ชมที่โตขึ้นมาประมาณหนึ่งอ่ะจะรู้ว่าวันเกิดมันก็รู้เราจะยิ่งรู้สึกมันเป็นวันธรรมดามากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างตัวเล็กเองจะรู้สึกแบบนั้นนะฮะ
นึกไม่ออก เออ
ซึ่งมันเราเราเองปีนี้ยิ่งรู้ด้วยว่าเราอยู่บนเครื่องไม่น้องคงไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าน้องก็ยังอุตส่าห์ตั้งใจตั้งใจเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึก แค่นั้นก็ happy แล้ว
โอเค
พี่จะบอกให้จบแล้ว